สวัสดีเจ้าวันนี้ป้าน้องจะมาสอนวิธีตัดกล้วยนะเจ้าว่าตัดกล้วยยังไงบะฮึมันช้ำเนาะอย่างแรกคือมีต้องคมมีต้องคมส alam a l i k ุ m หายิกาว,วัานทำไมอยา,ากจะก็ปอตองปอตองปีสังนำแบบมาจามําหนนะ้าะตาพีสังดังเดบัม Yang pertama kali pisang. Ah uh, pisau mesti tajam. Angkat naik sikit. Angkat naik sikit baru kita potong dia. Ha. Pelan-pelan. Pisau kena tajam tau. Kalau pisau tak tajam dia ni nak ni tengok kalau pisau tajam kan belakang ni dia takkan lebam. Kalau pisau tak tajam dia lebam ah. Kita teh ni ตีเนในงานอ่า,ม,ออามิจยดูกันอ่ามจันจแล้วจะเดียวีต้องคมนะเวลาเราตารัดนี่เราต้องยกขึ้นหน่อยหนึ่งจะตัดเป็นวีจะตัดเป็นเคือมีกีวีต้องทำแบบนั้นยกขึ้นมาหน่อยหนึ่งอ่าแล้วก็ตัดลงไปทีเน่เน่มีต้องคมอ่าดูตัดวางตาัดวาง ยกขึ้นมาน้อยหนึ่งอ่าเลกัตัดลงไปนะตัดแบบนี้นะอ่าตัดี้ตัด,ตด,ตดวางให้ยางมันให้ยางมันแห้งสักหน่อยป,อด,ปอดตองปลตตองบมีใ้เด็ดตาเด็ดกรินสกิดกสกิจกตะนับคำ พอ,อยางมันแห้งสักหน่อยเราก็เราจะได้อันบมเวลายกขึ้นมาแล้วฮะตัดเลยมันจะได้ข้างหลังมันจะได้สวยๆไม่มีรอยข้างหลังไม่มีรอยสวยๆจย <S 2> <S 2> จากาัอตองพิซังอกงก้สิกิดไปตุปละละ้ตุ้ดเลยตตองเลักังมเดียเออหล่ะเดียตัการลบ้าเดียตะกันจะละัลมเนี หาไม่ล่ะนี่กิตถ้าไม่ตุ้ยุ่งชะก์นิบล่ะตุ้ยุ่งชะก์ปรามุ่งล่ะอาตกอตอกจางนั้นตัวเลเปกคนนี้ลูกเลไปตัวบาวีตาอาตกสอนวิธีบ่มบ่มวิธีใหม่เอากระสอบวางก่อนแล้วก็เอากล้วยมาเรียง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 เนตะกร้านั้นอ่าเรียงแบบนั้นวีหนึ่งสามกิโลนี่นักมันนักปะ Ha selalu kau au nama ya jamah pun ya ni am um, vitamin vitamin saparot. ni ubat ni ya ubat bukan kabar, nah. apa panggil, hormon nanah. sudah kita atok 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 kita ambil hormon nah lepas tu atok lain pula elok kita atok ikutlah kita kalau bakoi besar kita atok sampai habis Itu อตอกตไปตู smile, ้ยุ้ยอตออตอกยูุ้ยมันจะบอลจันตัวสนั่งอะจอะบารูจระกิจันนำยาคอกันจระบารูเนี่ยเลี้ยงแบบใหม่เนี่ยมันจะตะกายตะเค่ตะกคี่เล็กก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงเลี้ยงเสร็จแล้วก็เอาเอาน้ำนั้นมารดเลี้ยงแล้วก็เอาน้ำมารดน้ำไปหากระสอบก so well. ่อนเด้อไม่เอากระสอบมามาอะไรเอากระสอบมาปิดสักหน่อยอันนี้แล้วแต่เนาะแล้วแต่คน ปิดก็ได้บบปิดก็ได้ปิดมันก็ซุกบบปิดมันก็ซุกมันซุกพอมกันหมดเลยนี่ใจตะตุตปุ่นบุหรีตะตุตปุ่นบุหรีเดี๋ยวมาสักซมอ่ยย่าเราที่เตุตปุนเดี๋ยวมาสักตุตปุนเดี๋ยวมาสักนี่เราตุกแล้วไปนั่งปะลอกโลสิ่กี้ยันปิดสักหน่อยปิดมันก็ซุกไม่ปิดมันก็ซุกอันนี้แหละบ่มแบบสมยัยใหม่ไม่ต้องใช้กระถานเป็นเป็นก้อนเป็นก้อนละ Ha, dah laoi 2วันได้กิน hari boleh masak boleh makan. Lah ni pesen baru ni orang tak kaduk guna khabat yang tulah tak kaduk guna khabat yang yang kita dok beli tu kan yang hak ketoi-ketoi Itulah hak ketoi-ketoi tulah. Aku la ni guna air ni ya hormon nah. Guna hormon nah yu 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 buat tu ha, mai tengok ni ha ni ha yang kita dok peram tu nampak cantik tak kuning semua tengok belakang dia ha, belakang dia tak jalan kan ada lebam sikit-sikit tu je dia kena apa kena kuning ke kena apa kau, kita tak tahu kan tapi cantik lah tengok buah buah cekang-cekang semua dulu dulu malas wah มันมันจะไม่ช้ำอยู่ข้างหลังนะสวยนี่เ,เราเอามา้ดูนี่ซองวีมมแบบนั้นแหละเลียเล้ยงเลี้ยงเลี้ยงก็ลดเอากับน้ำวิตามินนั่นเลี้ยงอาจจะเอาคีชันก็ตามใจแล้วแต่ตะก้าว่าจะมีคีชันตะกาใหญ่ตะก้าเล็กอืมแค่นี้แหละมียังอ่ะขอบคุณจันน่าขอบคุณจันหลายนะเจ้าจะตทีมากดไลค์กดแชร์ share, กดซับสไคร์นะเจ้าสวัสดี